พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีตัวช่วยที่จะเสริมให้การประชุมครั้งสำคัญ หรือว่าการออกไปเจรจาพบปะเป็นเรื่องง่าย พร้อมเพิ่มลุคให้ดูภูมิฐาน น่าเชื่อถือ ไปกับสร้อยข้อมือเลสเพชรสำหรับคุณผู้ชาย โดยทางเรานะคะนำมารีวิวให้ชมด้วยกันถึงสี่เส้น พร้อมจับคู่มาให้พร้อมแหวนเพชรสุดอลังการ ที่จะช่วยสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีขึ้นมาในพริบตาเลยค่ะโดยสร้อยข้อมือเลสทั้งสี่เส้นนี้ค่ะ จะทำมาจากตัวเรือนงานทองเหลืองชุบทองแท้ งานเดียวกับร้านทองเยาวราช ประดับฝังเพชรสวิตน้ำขาวใส เล่นไฟสวยมากจริงๆ คุณผู้ชายสามารถนำไปสวมใส่แทนเพชรแท้ทองแท้ได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ เพราะว่าวัสดุทุกชนิดของเรานะคะ จะใช้ช่างฝีมือชำนาญในเรื่องเครื่องประดับ ขึ้นบล็อกขึ้นเรือน โดยเป็นงานทำมือทั้งหมด เส้นแรกนะคะจะเป็นสร้อยข้อมือเลสเพชรบิด เส้นนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบความอลังการ ความโดดเด่น และชอบแต่งตัวแบบจัดเต็ม เพราะว่าทางเราค่ะ ประดับฝังเพชรมาให้แบบแน่นๆ ต่อมาค่ะจะเป็นเลสข้อมือเพชรสามแถว ดีไซน์นี้ทางเราจะออกแบบมาให้เหมือนกันถึงสองเส้น ต่างกันในส่วนของสายสร้อยข้อมือเท่านั้นเลยนะคะ เส้นแรกค่ะเราจะออกแบบมาให้มีความโดดเด่นไปกับดีไซน์ของเลสเพชรบิดนะคะ และเส้นต่อมาค่ะ จะออกแบบมาแบบเรียบๆ เป็นสายนาฬิกาหรือว่าสายโรเล็กนั่นเอง เลสเพชรเส้นนี้นะคะ จะช่วยให้ลุคของคุณผู้ชายดูมีความหรูหรา ดูผู้ดี แต่ว่าแฝงความเรียบง่าย แล้วก็สุขุม ส่วนอีกเส้นค่ะ จะเป็นสายเลสบิด เหมือนกับดีไซน์แรกที่รีวิวไปเลยค่ะเส้นนี้เหมาะมากจริงๆค่ะ สำหรับคนที่ชอบงานเพชรแบบเยอะๆ เพราะว่าทางเราจัดเต็มให้ถึงด้านหน้า และในส่วนของสายข้อมือ ส่วนเส้นสุดท้ายค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความน่าเชื่อถือ หรือว่าคนที่ต้องการเจรจาด้านการค้าขาย ด้านธุรกิจครั้งสำคัญ กับสร้อยข้อมือเลสมังกร มังกรนะคะ ถือเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี บารมี และอำนาจจึงเหมาะมากจริงๆค่ะ หากจะสวมใส่ติดข้อมือไปในวันสำคัญสำคัญ และมาให้พร้อมแหวนเพชรถึงสองวงเลยค่ะ จะเป็นแหวนเพชรเรียบๆ ฝังประดับเพชรให้เข้ากับดีไซน์ของเลสข้อมือเลยค่ะ วงแรกนะคะ จะเป็นแหวนเพชรเรียบๆ ฝังเพชรมาให้สามแถวแบบนี้เลยค่ะ หากนำไปใส่คู่กับสร้อยข้อมือเลสเพชรสามแถว ทั้งสองเส้นที่รีวิวไปค่ะจะช่วยให้ดูครบ แล้วก็เพิ่มเสน่ห์ให้น่ามองมากยิ่งขึ้น ส่วนอีกวงนะคะ ทางเราจะออกแบบตัวเรือนมาในดีไซน์ของโรเล็กแบบนี้เลยค่ะ ให้ความเรียบหรู แล้วก็ดูผู้ดีมากจริงๆนะคะ สามารถนำไปใส่คู่กับสร้อยข้อมือที่เป็นเลสเพชรบิด หรือว่าเลสมังกรได้เลยค่ะ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย หรูหรา พร้อมพาคำชมและสร้างความน่าเชื่อถือ สู่ผู้ที่เป็นเจ้าของอย่างแน่นอนค่ะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ และถ้าหากสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถทักเข้ามาหาเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย